มาค่ะทุกคน กลับมาทักทายกันเป็นประจำแบบนี้อีกเช่นเคยค่ะ ก่อนที่จะไปเข้าเรื่องขออนุญาตพูดคุยกันสักเล็กน้อยก่อนนะคะ หลายคอมเมนต์บอกว่าภาพสั่นนันนี่ต้องขอโทษด้วยนะ อุปกรณ์ไม่เอื้ออำนวยจริงๆค่ะ อีกอย่างด้วยความที่เป็นกระเทยเนาะ แดดร้อนก็ต้องกางร่มไปด้วย <laughs> ทุลักทุเลนิดนึง เดี๋ยวนันนี่จะพยายามให้สั่นน้อยลงที่สุดนะคะ เหมือนเดิมค่ะก่อนที่จะไปชมคลิปนี้นันนี่ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ หรือถ้าหากอยากจะสนับสนุนช่องสามารถกดที่ปุ่มขอบคุณด้านล่างได้เลยค่ะ นันนี่ขอขอบคุณทุกกำลังใจมากๆเลยนะมาค่ะทุกคน อี พี นี้นันนี่ก็ยังพาทุกคนมาอยู่ที่งานก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงเหมือนเดิมค่ะ บอกแล้วว่าจากนี้ไปได้ดูกันแบบฉ่ำๆแน่นอน แต่ละคลิปก็ยาวขึ้นตามคำเรียกร้องแล้วนะ นันนี่ตั้งใจทำให้แล้วก็อย่าลืมชมจนจบให้น้องหน่อยนะคะหลังจากที่ อี พี ก่อนหน้านั้นนี่ได้พาไปอัปเดตสถานีปากช่องกันมาแล้ว ไม่รู้ว่าถูกใจกันหรือเปล่า ส่วนวันนี้ขอพาทุกคนข้ามเขื่อนลำตะคองขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะ ขับรถมานะคะ ไม่ได้ว่ายน้ำข้ามมา <laughs> ขออนุญาตหัวเราะแทรกนิดนึงนะ มันเป็นสไตล์ใครรำคาญหนูต้องขอโทษด้วยนะ สำหรับวันนี้เรามาอยู่กันที่งานก่อสร้างช่วงคลองไผ่กันค่ะทุกคนนันนี่ไม่คิดเลยค่ะว่ากลางหุบเขากลางป่าจะมีงานก่อสร้างอลังการแบบนี้ซ่อนอยู่ เพื่อนๆที่มาด้วยกันมาเห็นกับตาครั้งแรกก็ตกใจเลยค่ะ จริงๆแล้วปีที่แล้วนันนี่ก็พามาอัปเดตจุดนี้ครั้งหนึ่งแล้วแหละ ใครอยากจะชมย้อนหลังสามารถกลับไปหาดูได้นะคะ ปีที่แล้วยังอยู่ระหว่างงานเสาเข็มกันอยู่เลยค่ะทุกคน กลับมารอบนี้งานคืบหน้าไปเยอะมากค่ะ โครงสร้างต่างๆขึ้นเยอะแยะไปหมด บอกได้คำเดียวว่าอลังการอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม เสียงอาจารย์ยิ่งศักดิ์ลอยมาเลยค่ะ <laughs> สำหรับงานก่อสร้างช่วงตำบลคลองไผ่ อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา น้อยคนนักจะได้เห็นนันนี่กล้าการันตีเลยค่ะว่าเป็นช่องแรกที่พาเข้ามาในพื้นที่แบบนี้ ส่วนใหญ่จะได้เห็นผ่านมุมมองหน้าต่างรถไฟเวลานั่งรถผ่านซะมากกว่าค่ะ นันนี่ไม่ได้ว่าใครดีไปกว่าใครนะ เลือกดูได้ตามชอบเลย หนูแค่อยากจะบอกว่าขอเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับใครที่อยากชมแบบหน้างานจริงๆเท่านั้นจ้า สำหรับจุดก่อสร้างที่เพื่อนๆกำลังชมอยู่ณตอนนี้ งานโครงสร้างอาจจะดูแปลกตาไปกว่าจุดอื่นๆนะคะ ที่โครงสร้างเป็นแบบนี้เพราะว่าเป็นงานทางเบี่ยงค่ะ ปกติทางรถไฟเดิมที่มีอยู่แล้วจะโค้งหักเข้าไปยังสถานีรถไฟคลองไผ่ที่มีอยู่ก่อน ซึ่งแนวทางรถไฟเดิมจะมีลักษณะที่มีรัศมีที่โค้งมากเกินไปค่ะ แนวเส้นทางรถไฟความเร็วสูงจึงจำเป็นต้องเบี่ยงออกจากทางรถไฟเดิมเพื่อให้ได้รัศมีโค้งที่เหมาะสม เพื่อนๆคะ กราฟิกอาจจะไม่สวยนิดนึงขอโทษด้วยนะคะ จุดทางเบี่ยงจะอยู่ก่อนถึงสถานีรถไฟคลองไผ่ประมาณ ห้าร้อย เมตรค่ะ จากนั้นจะวิ่งตัดผ่านด้านหลังตลาดคลองไผ่ลัดเลาะไปตามแนวหุบเขา ก่อนที่จะไปเชื่อมเข้ากับอุโมงค์ลอดภูเขาในสัญญาที่ สามขีดสอง ต่อไปค่ะ อุโมงค์ที่ว่าคืออุโมงค์ที่เคยถล่มไปนั่นแหละทุกคน แต่จะอยู่คนละฝั่งนะคะ งานโครงสร้างทางวิ่งจากคลองไผ่ได้ก่อสร้างคืบหน้าไปมากพอสมควรค่ะ ตอนนี้ก่อสร้างไปถึงบริเวณปากอุโมงค์สัญญาที่ สามขีดสอง เป็นที่เรียบร้อย และอยู่ระหว่างงานติดตั้งคานทางวิ่งรถไฟต่อไปค่ะ เหมือนเดิมถ้ามีโอกาสผ่านมาเดี๋ยวนันนี่จะพามาอัปเดตเรื่อยๆนะคะ กว่าจะก่อสร้างแล้วเสร็จน่าจะได้เจอกันอีกหลายปีค่ะ <laughs> ยังไงก็อดทนรออย่าเพิ่งหนีกันไปไหนก่อนนะ เดี๋ยวเฟสสองก็จะมาแล้วนะคะ อยู่ด้วยกันไปยาวๆเลยทีนี้ เป็นกำลังใจให้นันนี่ด้วยนะคะ พูดกันเรื่อยเปื่อยมาเยอะแล้วทีนี้มาเข้าเรื่องสาระกันต่อค่ะ งานก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงช่วงคลองไผ่ ตั้งอยู่ใกล้กับเรือนจำกลางคลองไผ่และเขื่อนลำตะคอง ตำบลคลองไผ่ อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมาค่ะ โดยตั้งอยู่ลึกเข้าไปห่างจากถนนมิตรภาพประมาณ สาม กิโลเมตร เป็นหนึ่งในงานก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงสายกรุงเทพนครราชสีมา หรือนิยมเรียกกันติดปากว่ารถไฟความเร็วสูงไทยจีน ซึ่งโครงการนี้จะเป็นการร่วมมือกันระหว่างรัฐบาลไทยกับรัฐบาลจีน ในการพัฒนารถไฟความเร็วสูงเพื่อเชื่อมโยงภูมิภาคค่ะ สำหรับงานก่อสร้างช่วงตำบลคลองไผ่ ตั้งอยู่ในสัญญาที่ สามขีดสี่ ช่วงลำตะคองถึงสีคิ้ว และกุดจิกถึงโคกกรวด ระยะทาง สามสิบเจ็ดจุดสี่ห้า กิโลเมตร หรือประมาณ ยี่สิบสามจุดสองเจ็ด ไมล์ค่ะ งานโครงสร้างจะมีทั้งคันทางระดับดินและโครงสร้างแบบยกระดับ ใช้งบประมาณในการก่อสร้างทั้งสิ้น เก้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด ล้านบาท ดำเนินการก่อสร้างโดยบมจ.อิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์ ปัจจุบันณเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดำเนินการคืบหน้าไปแล้วประมาณ เจ็ดสิบเจ็ดจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ จ้า และปัจจุบันสัญญาที่ สามขีดสี่ คือสัญญาที่คืบหน้าที่สุดจากทั้งหมด สิบสี่ สัญญาค่ะทุกคน จริงๆแล้วหลายคนอาจจะไม่ทราบว่าตอนนี้มีสัญญาที่ช้าเพียงไม่กี่สัญญาเองนะคะ และตอนนี้เหลือสัญญาที่ติดปัญหายังไม่สามารถเข้าพื้นที่ได้แค่สองสัญญาเองค่ะ เห็นแบบนี้แล้วก็สบายใจได้เลยนะคะว่ายังไงก็สร้างเสร็จแน่นอนจ้า อาจจะมีช้าบ้างเป็นปกติของการทำงานค่ะ ยังไงก็อดทนรอก่อนนะ สุดท้ายนันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมมาจนจบนะคะ และขออนุญาตเจ้าของสถานที่เข้ามาถ่ายทำด้วยค่ะ ขออนุญาตเผยแพร่เพื่อได้เห็นถึงความคืบหน้าของโครงการเท่านั้นไม่มีเจตนาอื่นใดจ้า ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และมาคอมเมนต์พูดคุยเพื่อเป็นกำลังใจกันก่อนได้นะ นันนี้สัญญาว่าจะหาเรื่องราวดีๆมีประโยชน์มาให้รับชมแบบนี้อีกเหมือนเดิมค่ะ อี พี หน้าจะพาไปอัปเดตที่ไหนอีกต้องรอติดตาม สำหรับวันนี้ต้องขอลากันไปก่อนเจอกันใหม่ค่ะ บาย